สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งหน้างานมื้อนี้ครับ โอ้ย เข้าแปลงที่สองก็ยังหล่มคือเก่าครับ สงสัยสิติดหนักกว่าเก่าพุ้น คันหนึ่งก็หล่ม กำลังเข้าไปดึงอยู่ เอาคันนี้ขึ้นก่อน เดี๋ยวสิผูกดึงหางขึ้นไปครับ คันนี้ แจนี่แตะบ่ได้เลย หล่มแฮงครับ เดี๋ยวไปดึงเอาคันนั้นขึ้น ขึ้นบ่ยากแล้วครับพี่น้อง มันหันหล่มดูอะนะครับ แต่ว่าคันมาเฮ็ดคันเดียวมันยาก คันมีรถดึงให้มันก็โอเคอยู่ ตัวนี้หล่มแฮงครับ หนักกว่าไฮ่ก่อนอีก อันนี้แปลงที่สองครับ ขุดยากขุดช้าเนาะ คันแม่นผมเป็นเจ้าของไฮ่ผมก็สิบ่ขุดแล้ว คันเป็นแนวนี้ <laughs> มันเฮ็ดยากครับ บ่แม่นหยังดอก ตอนแก่นี่บ่ต้องเว้าถึง ตัวนี้แฮงเข้ามาบ่ได้เลย มีอย่างเดียว ใส่รถถอยออกไปครับ จั่งสิได้ หล่มดีครับ คนเหยียบยังบ่เบี้ยบ่เบี้ยเลย มันหันได้รับงานมันมาแล้วครับ ก็เลยขุดให้เพิ่น หล่มซุมื้อ นี่ดึงกันออกอย่างเดียวครับ หล่ม ถ้าคันมาดึงก็ยังหล่มเนาะ อันรถใหญ่เข้ามายังบ่ต้องถามดึงครับ แม่งเข้าบ่ได้ ดินซุมนี่ดินสมองนี่ของแท้ตัวนี้ สิบ่คือรอบก่อนครับ รอบก่อนยังมีแบบหม่องแห้งหม่องหยังนะครับ ซุมมันยังเข้าได้ แต่ว่าตัวนี้เบิดสิทธิ์ครับ ยิ่งตอนแก่นี่ คือสงสัยถอย กระบะถอยอย่างเดียว ไถเกียร์สองพุ้นนี่ครับนี่ เกียร์หนึ่งมันไปบ่ได้ มันช้าแล้วมันหล่มครับ หล่มแฮง สิได้แต่ระยะทางพุ้น ซุมสิเป็นดินแห้ง เออ ม่วนนี่เป็นน้ำหมดเลย ตัวนี้ดึงขึ้นก็สิบ่ยากครับ เพราะว่าถอดหางแล้ว ถ้ามาถอดหางก็ออกยากจักหน่อย เพราะว่ามันดึง เอาครับ เดี๋ยวลองดึงเบิ่ง น่าจะขึ้นบ่ยากครับ เพราะว่าทำการถอดหางออกแล้ว <coughs> โอ้ย หล่มแฮงครับพี่น้อง บ่ขุดก็บ่ได้ มันสิบ่ได้เอา <laughs> คันนั้นเดินหอบครับ ผมตั้งให้มื้อเช้านี่ แต่ว่าการเดินหอบก็บ่ดีปานใดเด้อพี่น้องเด้อ ตามหลักการเนาะ เฮ็ดให้ปั๊มมันสึกไวครับ เดินหอบนี่บ่ดี ก็แล้วแต่ผู้มักครับ บ่ว่ากันนะครับ รถเขาเจ้าเนาะ เขาต้องการแนวนั้น เฮาก็จัดให้เขาครับ แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำ ผมว่าอย่าไปตั้งดีกว่า <laughs> เพราะว่าเวลารอบมันเดินต่ำๆนี่ มันสิจ่ายน้ำมันได้บ่เต็มที่นะครับ ลูกสูบเฮามันสิทำงานช้าลงนะครับ การไหลเวียนของปั๊มไฮดรอลิกก็สิช้าลง เป็น โดนๆไปมันก็สิสะดุดครับบัดนี้ เว้าถึงเรื่องอนาคตนะครับผม แต่ว่าอาจจะบ่พังเห็นทันตาดอก แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาครับ ของพวกนี้ บ่แน่นอน มื้อเช้านี้ผมตั้งเดินหอบให้ ก็บ่หอบปานนี้ครับ เพิ่นว่าบ่ถืกใจเพิ่นว่าซั่น ให้ตั้งให้ใหม่อีก เอาหอบกว่าเก่าว่าซั่น ผมก็เลยตั้งให้ใหม่ครับ ผมก็ถามอยู่ว่ามันแม่นอยู่ มันบ่เป็นตาตั้งนะครับ จากใจคนที่เคยเฮ็ดนำรถนะครับ ผมว่ามันจั่งใดล่ะ ก็บ่เป็นหยังครับ เอาแล้วแต่ว่าผู้ใดมักก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับ คันอยากเฮ็ดก็ ถ้าบ่รู้หม่องตั้งก็สอบถามได้ครับ เดี๋ยวสิสอนให้นะครับ บ่ยากเลยครับ การคายปั๊ม การเดินหอบ มันก็ <coughs> บ่มีหยังยากครับ บอกถึงว่า แต่ว่าพอเราเฮ็ดไปแล้ว มันสิทนบ่นะครับ มีปัญหาบ่ อาจจะบ่มีเร็วครับ แต่ว่าอนาคตนี่ผมรับประกัน เจอกันแท้แน่นอนนะครับ โอ้ย สิได้เมือหากินข้าวเที่ยงซะก่อนนะครับ บ่คือดอกพี่น้อง สิได้ส่ำนี่ละ บอกนำว่าคนงัดก็ขึ้นอยู่เด้ครับ มันเสียเวลาเพิ่นเอาแนวจ้างรายวัน ว่าพอไถให้เพิ่นได้ก็ไถไปครับ โอ้ แรงคักรถคันนี้ นี่แหละครับ เอิ้นว่าคนแฮงกว่ารถ ของแท้ โอ้ย ลมอีกซะเนาะ ก็สิขุดได้แต่บริเวณพุ้นล่ะครับ ที่ติดทางแถวนี้บ่เป็นตาลงมาปานใด แต่ว่าคันมีรถหลายคันก็พอลงมาขุดเล่นอยู่ มันหันลมครับ นี่แหละครับพี่น้อง ก็พอได้เฮ็ดได้อันนี้แหละครับ หน้าฝนก็ได้ ใครก็จอดอยู่ซื่อ งานหน้าฝนครับ ได้มื้อละพันสองพันนี่ล่ะ เป็น <laughs> ถ้ามันบ่ล่มบ่ครับ มันเป็นดินแห้งธรรมดา เวลาแก่มันแก่หยังนี่ แก่มันสิได้ดีกว่าหมู่เลย ตันละ 150 เนาะ ตันละ 150 กะเที่ยวหนึ่งมันก็ได้ ถ้าเป็นพ่วงตัวต่ำก็ประมาณ 3 ตัน ถ้าเป็นพ่วงของผมตัวสูงก็ประมาณ 4 ตันกับ 5 ตันนะครับ ถ้ามันเป็นดินแห้งมันก็เป็นตาม่วนอยู่ครับ ตัวนี้มันบ่ม่วนปานใด แนวมันล่มนะครับ พอทำงานนี่ แก่มันแล้วครับพี่น้อง จะมันได้ดีหลาย ยามแล้ง ผมก็แก่รับจ้างเขาเจ้าคือกัน เขาเจ้ามาจ้าง แบกเทื่อละ 4 ตัน 5 ตัน ปีกายนี่ใส่จอห์นเดียร์ลาก มันแล่นเร็วครับ มันทันใจ แบบแล่นไกลๆ ส่ำในระยะแบบ 4-5 โลจั่งซี้ ตัน 4-5 โลนี่เฮาก็สิคิดราคากันใหม่เด้พี่น้อง บ่แม่นตันละ 150 เด้บัดนี้ <laughs> ในระยะแบบ 4-5 โลก็คุยกันครับ ตันละ 200 นะครับผม ตัวใดมันไกลหลาย ปีหนึ่งแก่มันนี่ก็ได้ โอ้ หลายหมื่นคือกันครับพี่น้อง คันบ่ว่าขายลงเจ้าของ คันแก่รับซ้ำแก่รับจ้างนี่ก็ <coughs> ถือว่าได้ดีอยู่ครับ ก็มื้อหนึ่ง รวมๆ แก่มื้อหนึ่งนี่ก็ เอาง่ายๆ ว่าได้หลายกว่าไถไฮ่นะครับ ถ้าเป็นแบบ ถ้าแบบคิดต่อรายวันใส่กันนะครับผม ไถไฮ่นี่เฮาก็ประมาณมื้อละ 2,000 3,000 ครับ ประมาณนั้น ไร่ละ 350 เนาะ 3,000 กว่าบาท มื้อละ 10 กว่าไร่นี่แหละครับผม ถ้าแก่มันก็ ถ้าคนงานมันหลายมันเร็วเด้พี่น้อง แต่ว่าถ้าคนงานบ่หลายนี่ก็มันก็สิช้าอีก มันก็เลยเป็นว่า มันก็บ่แน่นอนครับพี่น้อง แต่ว่าถามว่ามันได้ดีบ่ แก่มันได้ดีครับ เพราะคนงานเขาเจ้าขึ้นให้ ถ้าแบบไฮ่ใดเขาเจ้าสิมีรถตัก ตักให้แล้วแฮงไวครับ คนงานหลายๆ เฮามีหน้าที่แก่ส่งลานมันอย่างเดียว ได้ค่าเบรกพร้อม <laughs> ค่าเบรกก็แล้วแต่ลานมันเพิ่นสิให้ครับ เที่ยวละ 40 บาท 50 บาท แล้วแต่ครับ แล้วแต่ลาน แล้วแต่เฮาสิคุยกับลานว่าเฮาสิเอาเข้าให้เพิ่นมื้อละจักเที่ยวนะครับ ปีกายนี่ผมใส่จอห์นเดียร์ลาก มันแล่นเร็วนะครับ แล่นส่งลาน แล่นกับสี่ล้อกลางบ่ แบบแล่นนี่แบบ คือทันใจนะพี่น้อง เร็ว จนเขาเจ้าว่ามันคือขับรถเร็วแท้ เขาเจ้าว่า มันแล่น แต่ว่ามันสิได้แบบเวลาไปลากมันที่มันได้มากครับพี่น้อง มันเร็ว แต่ว่าปีนี้ก็สิคันใหญ่ครับลาก แต่ว่าสิขยายพ่วงให้ใหญ่กว่าเก่า บ่เอาหลายครับ เอาจัก 5-6 ตัน 7 ตันครับ คันมีเงินเด้ <laughs> สิเฮ็ดพ่วงใหม่ครับ คันน้อยนี่ก็สิซื้อตักมาใส่ครับ บ่ได้ตักในไฮ่เจ้าของ ตักมันขึ้นรถ ซื้อตักแบบ ไปเบิ่งงานแปลงเขาแล้วก็โอเคอยู่ครับ เห็นอ้ายเขาเจ้าเฮ็ด ใบมีดยังอยู่ชุดเก่า แต่ว่าเฮาใส่ชุดตักเข้าไป แปลงใส่แทนครับ แปลงนิดหน่อยนะครับ โอเคเลย ในการเวลาเฮาอยากถอดออกไถมัน ไถนาจั่งซี้ก็ได้ปกติครับ ใบมีดใส่ก็คือเก่า ว่าซุปีก็ใส่ L50 นี่ล่ะแก่ แต่ว่ามันไฮ่ผมมันเป็นดินทรายครับ ส่วนใหญ่มันก็บ่ค่อยสู้ดินทรายเนาะ แนวรถน้อยเนาะ ธรรมดา แต่ว่าปีนี้เอารถใหญ่ลาก คือสิได้การอยู่ครับ สิสู้ดินทรายดีผมว่า รถใหญ่น้ำหนักมันได้ นี่แหละครับ ไฮ่มันเป็นดินทรายจั่งซี้ล่ะ เวลามันแล้ง แต่บอกถึงว่าพุ้นล่ะครับ แต่โดนๆ พุ้นล่ะ ผมใส่ L5 สูงอันนั้นล่ะ มันก็บ่สู้ดินทรายปานใด มันอยากบืน เพราะดินทรายมันเป็นดินทรายผุยๆ นะพี่น้อง ยามไถก็ไถยาก ถ้าฝนตกใส่ส่ำหนึ่งยังเป็นไถ ตะไถนะครับ เอานี่แหละครับพี่น้อง เอาประมาณนี้แหละครับ พอได้ 5 ได้ 10 แล้วครับ ขุดมันยามนี่ก็ได้นะครับ ทั้งไถทั้งแก่ คันหนึ่งก็ไถอยู่พุ้น เอาครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ